เป็นอีกภาพเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ขณะเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ ณ จังหวัดพิษณุโลก และทรงแวะชมพิพิธภัณฑ์จ่าทวี ซึ่งมีประชาชนมาเฝ้ารอรับเสด็จ ต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งในความเป็นกันเองและไม่ถือพระองค์ของทั้งสองพระองค์นะคะ และขณะที่ทั้งสองพระองค์ท่านจะเสด็จกลับนะคะ จุดสุดท้ายก่อนที่จะเสด็จขึ้นเครื่องกลับ พอเดินออกมา เจ้าฟ้าทีปังกรท่านก็ได้ยินเสียงทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญจากประชาชนที่มาเฝ้ารอรับ เลยยังไม่ไปขึ้นรถพระที่นั่งนะคะ และทรงเดินมาหาคนรอ ทรงส่งเสด็จกลุ่มเล็กๆ ส่งมือให้จับและเดินให้จับทั่วถึงเลยค่ะ ทรงพระน่ารักและน่าปลื้มปิติจริงๆนะคะ ท่านทรงโตขึ้นและหล่อขึ้น ผิวขาวเนียนมากเลยค่ะ เป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์จริงๆ ส่วนเจ้าฟ้าองค์ภาก็บอกให้ผู้ที่รอส่งเสด็จว่า น้องปิดเทอมเลยพามาเที่ยว น่ารักมากทั้งสองพระองค์ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะคะ
ทรงพระเจริญ
ก็เป็นภาพที่ปลื้มปิติจริงๆนะคะ เราเองคนที่ดูภาพยังรู้สึกปลื้มใจปลื้มปิติตาม ช่างมีบุญบารมีได้ชื่นชมบารมีของท่านจริงๆนะคะ กับประชาชนที่เฝ้ารอรับ
ค่ะทรงพระเจริญ
สำหรับนัยยะที่แอบคิดว่าหรือเจ้าคุณพระท่านจะได้กลับมาจากเยอรมนีได้ด้วยนั้น ให้สังเกตตรงท่านผู้หญิงทหารที่ติดตามนะคะ เป็นชุดเดียวกับที่เราเห็นติดตามเจ้าคุณพระในทุกครั้งที่ท่านออกปฏิบัติภารกิจนะคะ แอดก็แอบหวังนะคะว่าหรือท่านจะกลับมาแล้วแต่ยังไม่ได้ออกสื่อ เราก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่ามิถุนายนตามที่ได้ยินมานั้นท่านจะได้ออกมาไหม